สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพบพ้อกับยายแพรพาแซ่บค่ะ มื้อนี้ได้ซั่วขนมจีนพี่น้องจ้า ใส่หมูยอ แล้วก็มีผักแกล้มก็คือกะหล่ำ แล้วก็นี่ <laughs> กระถินริมรั้วพี่น้องจ้า นี่ล่ะมันสุดยอดแล้วนี่ ในความเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บมากเลย มากินนำกันจ้า บ่เว้าหลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันมา มาเด้อค่ะเด้อ อุ้ย กระถิน ยอดงามๆเลยพี่น้องจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตใส่มือ อุ้ย จะแซ่บคัก
เดี๋ยวเตรียมเสือ ขออีกคลิปหนึ่ง คลิปต่อคลิปหนึ่ง เอาพริกยัดใส่ปากนะ
บ่เว้าหลายยายห่าง ใครอยากแซ่บกับยายแพรกะมาค่ะมา นำกันพี่น้อง เส้นขนมจีน แซ่บๆนัวๆนำกัน
ดีกว่า ไปเขาดีกว่า
กระถินริมรั้ว กะหล่ำพี่น้อง คำใหญ่ๆ คำตาเหลือกพี่น้องจ้า เขาบอกว่า <laughs> คำตาเหลือก
เอาอย่างนี้ 20 คลิป หัวข้าว
แซ่บ มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้า แล้วค่ะเนาะ ตำซั่วขนมจีน ใส่หมูยอ ใส่หัวหอมใหญ่ ต้นหอมผักชีจ้ะพี่น้องจ้า น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บคักพี่น้อง คลิปนี้ก็คงจะจบเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า